สวัสดีครับ อยู่กับผมร้าน Your Guitar Shop นะครับผมมา ขายเครื่องดนตรีและอุปกรณ์เครื่องดนตรีนะครับผม วันนี้จะมารีวิวเป็นกีตาร์คลาสสิกนะครับผมของ Kazuki นะครับ ก็ไม่เข้าสเปคลึกเนาะอันนี้เป็นกีตาร์คลาสสิกราคาประหยัดราคาเริ่มต้นนะครับผม ก็อยู่ไม่เกิน 4,000 บาทนะครับผม3,000 กลางๆนะครับ ก็ลองสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามาได้นะครับ ถือว่างานโอเคเลยนะครับนี่ครับลูกบิดช่วง นี่ครับด้านหลัง สวยงามครับตัวนี้ ก็ขอรูปภาพข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ เคยทำคลิปรีวิวไว้บ้างแล้วนะครับผมวันนี้เอามาอีกรอบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมลองเล่นให้ดูนะครับ ก็คร่าวๆเนาะฟังเสียงคร่าวๆแล้วกันนะครับ เนี่ยครับเสียงกังวานมากครับ เดี๋ยวผมดีดทีละเส้นเลย คร่าวๆนะครับ เป็นไงกันบ้างครับผม ก็ไม่ค่อยจะเชี่ยวชาญเท่าไหร่นะครับ ในเรื่องกีตาร์คลาสสิกนะครับผม แบบมารีวิวให้ลูกค้าได้เห็นตัวกีตาร์นะครับผมฟังเสียงคร่าวๆเนาะลูกค้าท่านไหนอยู่ใกล้ๆก็มาทดลองสินค้าได้ที่เพชรเกษม 81 นะครับ ร้านอยู่ก่อนถึงซอยเพชรเกษม 81 นะครับผม ส่วนถ้า ไม่สะดวกเดินทางมานะครับ ก็สามารถสั่งซื้อสินค้าผ่านทางระบบออนไลน์ได้ทุกช่องทางเลยนะครับผม เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้ด้วยนะครับ กีตาร์คลาสสิกมันก็จะเล่นสไตล์นี้แหละครับ สไตล์เก่าๆ เมโลดี้ตัวโน้ตนะครับผม ประมาณนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับผมก็ขอบคุณทุกท่านที่เป็นกำลังใจให้นะครับ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ